อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Maikaen Family New ครอบครัวข่าวชาวไม้แก่นกับดิฉันตุ๊กทัศนีค่ะ
และดิฉันเฟียโซเฟียค่ะ ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย ประโยคข้างต้นนะคะ เชื่อเหลือเกินค่ะ ว่าชาวไทยทุกคนจะต้องได้ยินตั้งแต่เด็กจนถึงปัจจุบันเลยนะคะ ซึ่งในเดือนกันยายนที่ผ่านมาค่ะ เราก็มีวันสำคัญนะคะ นั่นก็คือวันพระราชทานธงชาติไทยนั่นเองนะคะ โดยตามมติคณะรัฐมนตรีค่ะ ให้วันที่ ยี่สิบแปด กันยายนของทุกปีเป็นวันพระราชทานธงชาติไทย โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นวันแรกค่ะ โดยอำเภอไม้แก่นนำโดยนายอำเภอไม้แก่นนะคะ พร้อมด้วยข้าราชการ ตำรวจ ทหาร สมาชิกอส และบุคลากร เข้าแถวเคารพธงชาติ และร้องเพลงชาติไทย ณ บริเวณสนามหน้าเสาธงที่ว่าการอำเภอไม้แก่น เนื่องในวันครบรอบ หนึ่งร้อยห้า ปี วันพระราชทานธงชาติไทย เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ได้พระราชทานธงไตรรงค์เป็นธงชาติไทย
และกิจกรรมจิตอาสาพระราชทานนะคะ องค์การบริหารส่วนตำบลดอนทราย ร่วมกับกำนันผู้ใหญ่บ้าน และประชาชนจิตอาสาในพื้นที่ ร่วมแรงร่วมใจกันปรับปรุงซ่อมแซมสะพานไม้ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าสะพานหิน ที่เป็นเส้นทางเชื่อมต่อระหว่างหลายหมู่บ้าน ได้แก่บ้านสะพานหิน บ้านสารวัน บ้านภูมิวงศ์และบ้านกูวิงค่ะ เพื่ออำนวยความสะดวกในการใช้เส้นทางสัญจร ขนส่งพืชผลทางการเกษตร เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจภายในพื้นที่ด้วยค่ะ
ค่ะ ในส่วนโครงการ To be Number One ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี วันที่ หนึ่ง ตุลาคมที่ผ่านมา ชมรม To be Number One ชุมชนบ้านสามโรง ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการสานสายใยสองสายทาน เชื่อมสัมพันธ์ด้วย To be Number One เพื่อส่งเสริมให้เยาวชนได้ทำกิจกรรมร่วมกัน ระหว่างไทยพุทธและมุสลิม ณ ศูนย์เรียนรู้ระบบสุขภาพตามวิถีชุมชน ณ วัดมหันตคามบ้านใหญ่ค่ะ
ในการขับเคลื่อนโครงการต่างๆนะคะ การขับเคลื่อนงานขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ก็ยังมีการดำเนินการอย่างต่อเนื่อง โดยอำเภอไม้แก่นได้มีการมอบไก่พื้นเมือง และมอบอุปกรณ์ซ่อมรถจักรยานยนต์เพื่อส่งเสริมอาชีพให้กับประชาชนในพื้นที่ค่ะ
ค่ะสำหรับภารกิจของที่ทำการปกครองอำเภอนะคะ ภายใต้การอำนวยการของนายอำเภอไม้แก่น ได้ดำเนินการขับเคลื่อนนโยบายและโครงการสำคัญของที่ทำการปกครองอำเภอดังนี้ การขับเคลื่อนโครงการเสริมสร้างคนดี ตามหลักการทางศาสนา เพื่อสืบสานและรักษาสังคมพหุวัฒนธรรมที่ดีงาม ของจังหวัดชายแดนภาคใต้สำหรับเด็กตาดิกาในพื้นที่ พร้อมยังมอบหมายให้ปลัดอำเภอที่รับผิดชอบงานต่างๆ ลงพื้นที่ขับเคลื่อนนโยบายดังนี้ การตรวจเยี่ยมโรงแรมและรีสอร์ทในพื้นที่ เพื่อให้การปฏิบัติเป็นไปอย่างถูกต้องและปลอดภัย การออกติดตามพบปะพัฒนาสัมพันธ์ กับสมาชิกชมรมสานใจสู่สันติ และติดตามการดำเนินงานของศูนย์ประชาสัมพันธ์ดี และติดตามกิจกรรมก่อสร้างบ่อปูนซีเมนต์เลี้ยงปลา ในการส่งเสริมอาชีพแก่กลุ่มเป้าหมายตามโครงการบำบัดฟื้นฟู โดยการมีส่วนร่วมของชุมชนหรือ ซี บี ที เอ็กซ์ นอกจากนี้นะคะ นายอำเภอไม้แก่นพบปะพระภิกษุสงฆ์แลกเปลี่ยนทัศนคติ ตลอดจนปัญหาความเดือดร้อนและความต้องการต่างๆ โดยมอบหมายให้ปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครอง พร้อมด้วยบุคลากรที่นับถือศาสนาพุทธ ของที่ทำการปกครองอำเภอไม้แก่น ร่วมถวายภัตตาหารเพล พระภิกษุสงฆ์จำพรรษาณวัดไม้แก่น ตำบลไม้แก่น
ค่ะในการขับเคลื่อนงานโครงการต่างๆนะคะ ส่วนราชการในพื้นที่อำเภอไม้แก่นก็ยังมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนงานอีกด้วยค่ะ ในส่วนของสำนักงานเกษตรอำเภอ ได้ดำเนินการกิจกรรมปลูกต้นพันธุ์พระราชทาน พันธุ์ถั่วฝักยาวสีม่วงสิรินธรเบอร์หนึ่งที่ได้รับการสนับสนุนเมล็ดพันธุ์พระราชทานจากกรมพัฒนาชุมชน เพื่อขยายผลให้กับประชาชนในพื้นที่ ภายใต้กิจกรรมน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี รวมทั้งยังร่วมกับศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนบ้านละเวงดำเนินการผลิตขยายแตนเบียนบราคอน เพื่อใช้ในการป้องกันกำจัดหนอนหัวดำมะพร้าวที่ระบาดอยู่ในพื้นที่ นอกจากนี้นะคะ เกษตรอำเภอได้มอบหมายให้นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรตำบลดอนทราย จัดทำกับดักฟีโรโมนด้วงแรดเพื่อลดการระบาดด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับสำนักงานประมงอำเภอนะคะ ก็ได้ดำเนินการฝึกอบรมกลุ่มบริหารจัดการด้านประมง ตามโครงการพัฒนาศักยภาพ เสริมสร้างความเข้มแข็งชุมชนประมงชายฝั่งสู่ความยั่งยืน หลักสูตรการจัดทำสร้างเชือก เพื่อฟื้นฟูทรัพยากรชายฝั่งทะเล ภายใต้โครงการพัฒนาและเสริมสร้างความเข้มแข็งของเศรษฐกิจฐานรากปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งอย่างดำเนินการส่งเสริมประสบการณ์อาชีพของนักเรียนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ในโรงเรียนประชารัฐ โดยให้การสนับสนุนพันธุ์ปลานิลจากศูนย์วิจัยและพัฒนาเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดจังหวัดปัตตานี นอกจากนี้ได้มอบพันธุ์ปลาสลิดให้กับเกษตรกรผู้เข้าร่วมโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการเลี้ยงปลาสลิดดอนนาแบบครบวงจรอีกด้วยค่ะ
สำหรับปศุสัตว์อำเภอนะคะ โดยบริการภาครัฐด้านปศุสัตว์ ประชาชนเป็นศูนย์กลาง มอบหมายปัจจัยการผลิตไก่ไข่ วัสดุการเกษตร โครงการพัฒนาเกษตรกรรมยั่งยืน กิจกรรมส่งเสริมเกษตรทฤษฎีใหม่ด้านปศุสัตว์ค่ะ และสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอ ได้จัดประชุมคณะอนุกรรมการกลั่นกรองและติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอไม้แก่น และยังดำเนินการลงพื้นที่สำรวจ เก็บข้อมูลครัวเรือนที่ตกเกณฑ์จปทค่ะในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โดยองค์การบริหารส่วนตำบลไทรทอง ได้เปิดศูนย์บริการคนพิการทั่วไป และลงพื้นที่เยี่ยมเยียนให้กำลังใจผู้ป่วยติดเตียงในพื้นที่ และองค์การบริหารส่วนตำบลตะลบไกรทอง จัดกิจกรรมรณรงค์เพื่อลดอุบัติเหตุบริเวณคนข้ามถนน เพื่อสร้างความตระหนักแก่ผู้ขับขี่รถบนถนนให้ระมัดระวังในบริเวณที่มีเครื่องหมายจราจร
สถานีตำรวจภูธรไม้แก่น ชุดตำรวจชุมชนสัมพันธ์ ปฏิบัติหน้าที่เยี่ยมเยียนฟาร์มตัวอย่างวัดสารวัน พร้อมแจ้งเตือนให้มีการตรวจสอบความเรียบร้อยของสถานที่อย่างสม่ำเสมอ เพื่อป้องกันคนร้ายนำสิ่งของหรือวัตถุต้องสงสัยต่างๆ มาวางในพื้นที่ สำนักงานพลังงานจังหวัดปัตตานี สำรวจสภาพพื้นที่และปัญหาความต้องการของประชาชน ในการขอรับการสนับสนุนโครงการติดตั้งระบบพลังงานไฟฟ้า ในการพัฒนาระบบส่งน้ำ ส่งเสริมการเกษตรในพื้นที่บ้านสารวัน
ภายใต้การขับเคลื่อนของนายอำเภอไม้แก่นนะคะ ได้มอบหมายให้ชุดปฏิบัติการตำบล กำนันผู้ใหญ่บ้าน ดำเนินการประชุมสภาประชาธิปไตยระดับตำบล และประชุมคณะกรรมการกลางหมู่บ้านอาสาพัฒนาและป้องกันตนเอง จัดเวทีประชาคมเพื่อขับเคลื่อนนโยบายภาครัฐ กิจกรรมโครงการต่างๆในพื้นที่ ประชาคมหารือแนวทางจัดทำแผน และประสานแผนพัฒนาหมู่บ้าน เพื่อรับฟังปัญหาอุปสรรคและข้อเสนอแนะในการดำเนินงาน เช่น การพัฒนาพื้นที่สาธารณประโยชน์ ปรับภูมิทัศน์ศาสนสถาน ถนน เพื่อความปลอดภัยของประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนน และสวยงาม สะอาดเรียบร้อยภายในหมู่บ้านตำบลค่ะ ประเพณีบุญศาสตร์เดือนสิบ เป็นประเพณีของพุทธศาสนิกชน ที่สืบทอดกันมายาวนาน แสดงให้เห็นถึงความกตัญญูกตเวทีต่อบรรพบุรุษ ซึ่งบ้านไม้แก่น บ้านใหญ่ บ้านดินเสมอ และบ้านสารวัน ได้จัดประเพณีบุญศาสตร์เดือนสิบ โดยในพื้นที่อำเภอไม้แก่นจะมีความแตกต่างอยู่นิดหน่อยนะคะ ตรงที่ว่าการทำบุญศาสตร์เดือนสิบ หรือชิงเปรต จะมีถึงสามครั้งด้วยกัน คือแรมหนึ่งค่ำ แรมแปดค่ำ และแรมสิบห้าค่ำ เดือนสิบของทุกๆปีนั่นเองค่ะ
บ้านตะโลไกรทองเองนะคะ ก็ได้จัดกิจกรรมตาดิกาสัมพันธ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และกิจกรรมกวนอาสุรอส่งเสริมความรัก ความสามัคคีของประชาชนในพื้นที่ บ้านรังมดแดงร่วมกับประชาชน ซ่อมแซมที่อาบน้ำละหมาดมัสยิดดารุลมุตตะกีน เพื่อความปลอดภัย สามารถใช้งานได้อย่างมั่นคง บ้านใหญ่ค่ะ เปิดให้บริการตัดผมฟรีให้กับประชาชนในหมู่บ้าน ทั้งอย่างร่วมกับคณะกรรมการหมู่บ้าน และประชาชน ช่วยกันปรับปรุงซ่อมแซมที่อยู่อาศัยของครัวเรือนตกเกณฑ์จปทโดยได้รับการสนับสนุนค่าวัสดุจากนิคมสร้างตนเองโคกโพ และยังร่วมกันจัดงานทำบุญใหญ่ของวัดมหันตคาม นอกจากนี้นะคะ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย ได้มีการจัดชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน เพื่อหารือแนวทางปัญหาอุปสรรคในการดำเนินงานในพื้นที่ค่ะ
สำหรับการรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่อำเภอไม้แก่นนะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรไม้แก่น เจ้าหน้าที่ทหารพราน ร้อยทหารพราน สี่สี่ศูนย์ห้า สี่สี่ศูนย์แปด เจ้าหน้าที่อส กองร้อยอส อำเภอไม้แก่น รวมไปถึงชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน ได้มีการปฏิบัติหน้าที่ประชุมขับเคลื่อนงานด้านการข่าว วางแผนขับเคลื่อนงานบูรณาการหน่วยกำลังสามฝ่าย เพื่อเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์เหตุการณ์ความไม่สงบ คุ้มครองความปลอดภัยของประชาชน ได้มีการซ้อมแผนเผชิญเหตุ ซึ่งเป็นการเพิ่มขีดศักยภาพความสามารถให้กับกำลังพลของทุกภาคส่วนให้มีความพร้อมในการปฏิบัติหน้าที่ค่ะ
นอกจากนี้ยังมีการดำเนินการด้านกิจกรรมมวลชน การตรวจเยี่ยมสถานที่พักที่ไม่ใช่โรงแรม การลาดตระเวนเส้นทาง การเฝ้าระวังสถานที่ราชการและชุมชน การตั้งจุดตรวจ จุดสกัด และจุดตรวจไม่ประจำที่ ในช่วงเวลากลางวันและกลางคืน เพื่อตรวจสอบบุคคลยานพาหนะต้องสงสัย สกัดกั้นการเคลื่อนย้ายอาวุธวัตถุระเบิด สิ่งผิดกฎหมาย และจำกัดเสรีการปฏิบัติของกลุ่มผู้ก่อการร้าย และอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่ใช้เส้นทาง
ค่ะเราจะเห็นได้ว่านะคะ ในรอบเดือนกันยายนที่ผ่านมานะคะ การขับเคลื่อนงานโครงการต่างๆ ในพื้นที่อำเภอไม้แก่นนะคะ ได้มีการร่วมมือร่วมใจกับทุกภาคส่วนนะคะ ในการขับเคลื่อนงานไปในทิศทางที่ดีขึ้น และมีการขับเคลื่อนงานกันอย่างต่อเนื่อง
ใช่แล้วค่ะ และเช่นเคยนะคะ ถ้าใครที่อยากติดตามความเคลื่อนไหวรวมไปถึงกิจกรรมดีๆที่ทางอำเภอไม้แก่นจัดขึ้นนะคะ ก็สามารถเข้าไปติดตามได้ที่แฟนเพจ Facebook ที่ว่าการอำเภอไม้แก่น และ Channel ทาง YouTube นะคะ ที่ว่าการอำเภอไม้แก่นนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ เราสองคนต้องขอลาไปก่อน ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ